สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วจ้ากับแม่บ้านพากิน มาจ้าพี่น้องมื้อนี้กินตำตีนไก่นะ ตำตีนไก่ ตำมะฮุ่งตีนไก่จ้ะ มาจากผักเข้าก็มีผักกันจอง ผักกาดดอก แล้วก็ผักอีหยังฮ้องบ่เป็นผักสลัด มาจ้ะ นะผักกันจอง เป็นตาแซ่บคือหยังนี่แล้วก็หมูกระจก โอ้ยน้ำลายเฮีย ตีนไก่ หืม แซ่บๆ ตำให้ปูสมแล้วปูดอง หมึกเอิก อืม ส้มคัก อืม มาเดี๋ยวมา ตามตีนนะ
ยั่วๆจ้า สองแม่
มาจากพี่น้องกันจองเผาเลยนะ
แซ่บ อือหือ
กันจองเผา ทำไมอ่ะ
พี่นินกินผิดแล้ว ต้องกินแบบนี้
อืม กินไป
กลัวโดนด่าปะ บางคนในคลิปมาด่า เขาก็กินกันแบบนี้แหละเขาต้องกินแจ๊บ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 
อืมอึกเปรี้ยวมาก ใครมา
ลูกค้า ห้องห้ามั้ง โอ้ที่นี่เผ็ดมากเลย
เป็นนะ มีลูกค้าเข้าแล้วเหรอ
มันไหน เป็นฟิวหรอกกลางหน้าผากเลย
อืม
ใช่ ไม่ลูกค้าคาเฟ่อะ โรงแรม
รีสอร์ทอะ ห้องห้าเหรอ
อืมมีห้องเดียว แต่ฝั่งนู้นไม่รู้
ใกล้วันพ่อแล้วอ่ะ
อืม อร่อยนะแต่กินไปกินกินไปมามาความฝาดฝาด
อืม เผาเนี่ยอร่อย
ไม่เอา เป็นไปได้ไงน้ำไม่ออกมากินอ่ะ
อิ่ม
อืมอันนี้อร่อย
อืมหวาน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
กันจอง คนไทยเรียกอะไรไม่รู้ พายน้ำป่ะ
ไม่รู้ เรียกกินครั้งแรกเนี่ย แต่อันนี้เหมือนเคยกินกับผัดผักป่ะ
ผัดก็น่าจะอร่อยเนาะ
อืม ไม่ไหวละพระเผ็ด
อืมจัดแล้ว
อืม
จัดกินเริ่มหมดกระจก
กินกับน้ำ อืม กินกับน้ำแซ่บ
หยุดไว้ก่อน
อืม
นี่ห้าโมงเองมั้ง
ใช่
พอแล้ว พอแล้วมึง ฝนลงอ่ะ
ไปลง
อืม ฝนลงเม็ดอ่ะ มีอะไรแก้เผ็ดในตู้เย็นไม่มีอ่ะ
เออเหมือนฝนจะตกนะ เป็นไปได้นะไม่กินได้ไง แซ่บมาก ไป
ฝนขึ้นจากลงเม็ดกับลงเม็ดแบบนั้น อืม พอพี่น้อง ฝนลงเม็ดละ ห้องร้านมือพี่น้องเบิ่งผมนะ พยายามลงละ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าขอบคุณค่ะ